ของคุณเต้นแรงด้วยความ ตื่นเต้นกับการผจญภัยหรือไม่ อาเวน ฉันขอโทษที่ฉันปกปิดความจริงจากคุณเป็นเวลานาน ฉันสืบทอดความคิดและความปรารถนาของศาสตราจารย์มาทั้งหมด ดังนั้นฉันจึงเข้าใจดีกว่าใคร แม่ของคุณรักคุณอย่างแท้จริง คุณไม่สามารถ คุณจะ ไปพูดแบบนั้นต่อ คุณจะไปพูดอะไรแบบ นั้นตอนนี้ไม่ได้ คุณจะมาพูดแบบนี้ตอนนี้ไม่ได้ ไม่เหรอ ฉันคิดว่าคุณพูดถูก ฉันขอโทษ อาเวน โดเรดอน จัมปี้ มันน่าเศร้าเล็กน้อย แต่ฉันเกรงว่านี่คือการจากลา แม่ <laughs> ไม่กล้าออกเสียงเต็มที่ ลาก่อนนักผจญภัยอิสระของฉัน ลาก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดหยุด ฉันรั่วฉันรั่วเฮ้ยมึงอย่าทำฉากซึ้ง เฮ้ยเดี๋ยวฉากมันกำลังซึ้งอยู่ โอเคไม่เคยถ่ายรัว โอ้ย
All right.